นี่ครับปะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางช่องนายฮ้อยที่แปดนะครับวันนี้มาขอแสดงความยินดีกับคุณครูน็อตนะครับ
จมจมจมมาจมมาจมมา
โดยทีมงานหมออุ้มนะครับ ตัวนี้ได้ลวงออก
เอาบอสบอสบอสจมมาทั้งคู่คู่ทั้งสี่ตัว
หนึ่งหนึ่งสอง เลี้ยงลูกเลี้ยง เลี้ยงเอาเลี้ยงสองเลี้ยง เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ กันดีๆ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง เลี้ยงลูกเลี้ยง หนึ่งสอง เห็นหัวแล้ว หนึ่งสอง เอาหนึ่งสองนับ เดี๋ยวนะ
มันตายแล้ว
เลี้ยงลูกเก่ง
หนึ่ง อึบ หนึ่งสองอึดอึด หนึ่งสองอึด หนึ่งสองอึด ปลอดภัยลูกปลอดภัยหนึ่งสองอึดอึด อึด แจ๋ว <laughs> ผลงานแยกเพศนะครับ ผลงานแยกเพศ เคนายฟาร์มนะครับ เคนายฟาร์ม อึดดูดเสลดนะครับ คุณหมออุ้มมีเครื่องดูดเสลด หลาหวานใจคุณครูบ้านน้องแค้นออกมาแล้วนะครับ ผลงาน น้องอันฟ้านะครับ ผลงานน้องอันฟ้า เดี๋ยวว่าท่านตั้งซื้อ ได้มาจากวันดีฟาร์มนะครับ ได้มาจากวันดีฟาร์มย้ายเป็นสายพีแซดนะครับ สายพีแซด นี่ครับเรียกลูกอยู่นะครับ กระตุ้นลูกแล้วนะครับ กระตุ้นลูกแล้ว แม่สาวทองแรกนะครับแม่สาวทองแรก
หัวนมบ่ใหญ่ใครอยู่นี่ ร่างแม่ แม่สาวหัวนมทำ
ไปหลังรถกันเลย
กำปั้นตอนนี้หัวนมพอดีอยู่นี่
อืมคือลูกควายตัวละ
ผมบ่ได้จับกินนมยากนะครับ แข็งแรงแล้วจวบจวบแล้วนะครับ ผลงาน แยกเพศนอกโดยทีมงานหมออุ่มนะครับ หัวหน้า
หัวนมหน่อยหัวนมหน่อยเขาเลย
หัวนมหน่อยหัวหางหัวหางทำหัวตัว
หัวเล็ก หัวเล็กเต้าใหญ่
มันบ่มีเต้าคนไหน
สเปคในห้อยซี่แปดเลยนะครับ หัวนมยังทีเต้าใหญ่หัวเล็ก ผมวันนี้ทีมงานคุณครูชุมชนบ้านหนองแค้นนะครับ ตัวนี้เป็นง่วหัวหน้าวิชาการนะครับ ผสมโดยหัวหน้าบริหารงานทั่วไป หัวหน้าพัสดุเป็นผู้ทายถ้ำเนาะ แข็งแรงปลอดภัยแล้วนะครับ รุ่นน้ำกันสำหรับพี่น้องถามมาว่างัวที่พาสะดือมันมีลูกได้บอนะครับ นี่แหละตัวนี้ละ
นี่แหละครับตัวนี้แหละ
พาสะดือมาเรียบร้อยนะครับ ผมออกลูกบ่มีผลทางการให้ลูกนะครับ
ราคาแสนอัพ
เจ้าของเพิ่นยิ้มปุยปุยอยู่หัวหน้าวิชาการเสือแดงอุ้มเฮาขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องทางช่องในหอยซีแปดนะฮะพี่น้องสนใจแยกเพจ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
แปดแปดสอง
แปดแปดสอง
แปดแปดหกหกครับ
แปดแปดหกหกมีตัวใดแบ่งพี่น้องแน่แยกเพจ
ตอนตอนนี้ยังเหลือนิดนึงคือเลนริเวอร์หลอดหนึ่งนะครับ
ครับผม
แล้วก็เลนริเวอร์หลอดหนึ่ง ไอ ล็อบซาเวตหลอดหนึ่งเป็นสองหลอดลิแกนถือจองไปหมู่หมู่บ้านหมู่ก้อนนี่ครับ
ครับผม
กสิเหลือประมาณสองหลอดนะครับแต่ กสิเหลืออีกอยู่ขอให้ง้อผมติดทองผมก็สิเอาออกมา ให้พี่น้องจับจองคือขอให้ง้อเจ้าของติดทองก่อนนะครับ
ครับผม
ขันติดทองก็สิเหลือย่างละหลอดสองหลอดนี่แหละครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับมาแสดงความยินดีกับครูน็อตนะครับครูน็อตได้ลูกสาวดีใจน้ำนะครับครูน็อตหัวหน้าวิชาการผม
ทาน
ส่วนผมว่า ท่านอยากเข้าไปไกลนะครับให้แม่กินนมเรียบร้อยก่อน ไอ้ตัวแม่นี่น้องอันฟานะครับขวัญใจในหอยซีแปดมาจากวันดีฟาร์มนะครับย่ายเป็นสายพี่แซดผมเห็นโตย่ายนะครับผมว่า น้องเอาตัวนี้แหละนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมหลายๆนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาแสดงความยินดีกับน้องไส้หล่าคู่บ้านน้องแค้นนะครับได้แยกเพจตัวเมียผลงานผสมโดย คู่อุ่มนะครับคู่ต่อสับเอ็นเจนำอิงฟาร์มนะครับทายทำโดยนายฮ้อยซีแปดขอบคุณหลายๆสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆนะครับ